สวัสดีทักทายอีกแล้วเนาะค่ะ ลงรถมากะกลางห่มกลางจ่องค่ะมื้อนี้ก็มาฮอด สถานีรถอีกแล้วเนาะค่ะสถานีรถไฟสถานีรถอ่าบาสจ้ะ มื้อวานนี้ถือฝน รู้สึก <laughs> จะบ่สบายจักหน่อยเนาะค่ะ เสียงในฟิล์มมาละนี่คือสถานี อานซี่จ้ะ ที่เดิมค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องย่างไปอีกไกลเติบจ้ะ ก็บ่ค่อยหนาวเด้อค่ะฝนตกแต่บ่ค่อยหนาว <laughs> ข้างหลัง ข้างหลังก็ เป็น รถไฟเนาะค่ะ กำลังจะ เดินไปโรงเรียน เมื่อวานนี้ถือฝน บ่สบาย <laughs> ได้กินยาเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวใจเบิ่งหนทางที่จะเดินไปเนาะค่ะ คือจะต้องเดินไป ถึงตึกแดงๆข้างหน้าโน้นค่ะ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยเนาะค่ะ ไปถึง ตึกสีส้มๆแดงๆถึง ถึงตึกสีตึกขาวๆแดงๆจ้ะ เราก็จะ เดินข้ามไป ก็ เดินไปไกลเติบเนาะค่ะ ก็เป็นเป็นการดีที่ อ่ายายป่านน่ะเป็นคนที่บ่ค่อย บ่ค่อยไปไสแม่จ้ะ อ่าวันหยุดพ่อใหญ่พาไปกินข้าวทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมา หลังจากนั้นก็อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านตัดคลิป <laughs> กดไลค์กดแชร์หมู่ สะพานที่เว้าถึงสะพานทางด่วน <laughs> เริ่มเมื่อยแล้วค่ะ <laughs> เริ่มเสาแล้วนะคะ ไกลอยู่ดินี่ คุณนะจ๊ะ <laughs> ยืนตากฝนข้ามสะพานนะคะ มื้อนี้ ฝ่าบ่เปิดจ้ะ ปกติ ถ้าเรามาถึงจุดนี้ เรามองไปรอบๆก็จะเห็นภูเขา ตอนนี้ขึ้นสะพานนะ ขึ้นสะพาน ตอนนี้อยู่บนสะพานจ้ะ เห็นไหม อันนี้คือทางรถไฟจ้ะ เริ่มเมื่อยแล้ว พูนนะคะโรงเรียนอยู่ไกลพูนนะ เขาจะ เดินลงสะพานจ้ะ พอมาถึงครึ่งทาง เราก็จะเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยบักคักเลย อ่า ตอนนี้ก็โอเคเนาะ เดินไปข้าง ถนนสำหรับจักรยานค่ะ อันนี้จะเป็น ถนนจักรยาน อันนี้จะเป็นทางเดินเนาะ ยางอยู่ใต้สะพานทางด่วนเด้อ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีใครมาปกติ เพื่อนนักเรียนก็มีค่ะ เพื่อนนักเรียน เขาก็จะเดินเหมือนกัน เราก็ลัดไป <laughs> ทางอ้อมไปนะคุณจะเฮาลัดจ้ะเฮาเราเป็นคนมักลัด <laughs> ชอบทางลัด <coughs> ตอนนี้ยายปานก็เดิน มาโรงเรียน เป็นวันที่สามแล้ว ตอนนี้ก็โอเคเนาะ อ่า ปกติพ่อใหญ่เพิ่นมาส่งจ้ะ แล้วเพิ่นก็มารับ อ่า บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ ไปโรงเรียนทัดตำรวจของเพิ่นคือกัน <laughs> อยู่เมืองชายทะเลพุ่นค่ะ ก็เลย เฮ็ดให้ ต้อง ช่วยเหลือตัวเอง <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนเลน <laughs> เปลี่ยนเลนคนเดินค่ะ ตรงนี้ดีนะคะ ตรงนี้จะ ใต้สะพานเนี่ยก็จะเป็นสวนค่ะ จะเป็นสวน มี คลองมีน้ำเนาะ ชมนกชมไม้นะคะ นกไม่มี <laughs> มี ตัวมือนี่น้ำไหล น้ำไหลเลยค่ะ <laughs> ตึกเหลืองๆนั่นแหละค่ะ เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายของเรา เขาว่า ถ้าย่างดีๆก็ประมาณสิบสองนาทีค่ะ แต่ว่าถ้าเดินชมนกชมไม้ก็ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะ โอ้ เริ่มร้อนแล้ว <laughs> เริ่มร้อนแล้วค่ะ มีเพื่อนมาแล้ว เดินมาถึงโรงเรียน เหงื่อตกเลย <laughs> มองงวกซ้ายงวกขวา ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ งวดนี้จัดไปเลยสามสิบสาม <laughs> ถึงโรงเรียนเราแล้ว โรงเรียนคนจน <laughs> อ่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมยางมานำกันตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า